สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ PNCHANNEL นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึง สี่ วิธีฝึกน้องหมาอย่างไรให้เชื่อฟัง หากคุณไม่ต้องการให้น้องหมาของคุณโตมาเป็นหมาที่ทำให้คุณปวดหัว มาฟังกันเลย หนึ่ง ฝึกให้น้องหมาจำชื่อตัวเอง แน่นอนว่าเมื่อเรารับน้องหมาเข้ามาในชีวิต สิ่งแรกที่ต้องทำคือตั้งชื่อเขา และก็เรียกชื่อเขาซ้ำๆ สบตาเขาเยอะๆ เพื่อให้เขาจำชื่อตัวเองได้เร็วขึ้น และอย่าลืมให้รางวัลเขาด้วยนะ สอง การฝึกให้อาหารเป็นเวลา สำหรับลูกสุนัขนั้นควรให้อาหารวันละ สองถึงสาม ครั้ง และควรให้เป็นเวลาเดิม ให้เวลาน้องหมาในการกินประมาณ สามสิบ นาที หลังจากนั้นให้เก็บทันที เป็นการเริ่มต้นการฝึกให้เขามีวินัยในการกิน หลังจากนี้จะฝึกอะไรก็ไม่ยากแล้วค่ะ สาม การฝึกขับถ่ายให้เป็นที่เป็นทาง ธรรมชาติของลูกสุนัขนั้นไม่รู้จักการควบคุมระบบขับถ่ายตัวเองอยู่แล้ว ให้สังเกตพฤติกรรมของเขาเวลาเขาจะขับถ่าย อย่างเช่น น้องหมาจะดมพื้นที่และเดินวนไปวนมา ส่งเสียงคราง และบางทีอาจจะไปแอบขับถ่ายในที่ลับตาของเราอีก ดังนั้นเราควรฝึกให้น้องหมาขับถ่ายเป็นที่เป็นทางได้ดังนี้ค่ะ โดยให้เราเตรียมสถานที่ที่ต้องการให้ลูกสุนัขขับถ่ายเป็นประจำ อาจใช้เป็นหนังสือพิมพ์ แผ่นปูรอง หรือถาดสำหรับรองอึฉี่ เมื่อเราสังเกตเห็นลูกสุนัขกระวนกระวาย มีอาการต้องการที่จะขับถ่าย ให้เรารีบพาน้องไปที่จุดที่เราต้องการให้เขาขับถ่ายเป็นประจำ เพื่อให้เขาจดจำว่าจุดนี้เป็นจุดที่เขาสามารถขับถ่ายได้ สี่ การฝึกห้ามไม่ให้กัดหรือทำลายข้าวของ แน่นอนว่าสุนัขมีการดมกลิ่นและการใช้ปากกัดแทะสำรวจสิ่งของรอบตัวเราอยู่แล้ว เป็นนิสัยสัญชาตญาณของเขา ซึ่งบางครั้งเป็นการบอกว่าเขากำลังรู้สึกเบื่อหน่าย เครียด วิตกกังวล แน่นอนว่าเราไม่ควรปล่อยให้เป็นแบบนั้น เพราะจะยิ่งทำให้เขาก้าวร้าวขึ้นนั่นเอง ถ้าน้องหมาเริ่มมีนิสัยแบบนี้บ่อยขึ้น เรามีวิธีแก้ดังนี้ค่ะ เมื่อลูกสุนัขเริ่มดมกลิ่น เลีย กัดแทะข้าวของ ให้เริ่มออกคำสั่งว่าไม่ แล้วดึงของนั้นออกจากปาก สั่งให้นั่งนิ่งๆ แล้วให้ของเล่นชิ้นอื่นแทน หรือถ้าน้องหมาตัวไหนดื้อมากๆ กัดของไม่ยอมปล่อย ไม่ควรใช้วิธีที่ตีปากน้องนะคะ เพราะจะเป็นการสร้างความก้าวร้าวให้แก่น้องหมา ควรฝึกให้เขาปล่อยของเอง โดยออกคำสั่งว่าปล่อย ใช้ขนมสุดโปรดมาล่อใจ ให้วางเหนือจมูกของเขา แล้วพูดคำว่าปล่อยซ้ำๆ เมื่อปล่อยแล้วก็ให้ขนมนั้นเป็นรางวัลค่ะ นอกจากการฝึกพื้นฐานให้เขาแล้ว อย่าลืมฝึกให้เขาชินกับสายจูง การเดิน การนั่ง การคอย หรือการหมอบนะคะ ซึ่งฝึกได้ตั้งแต่ สิบสองถึงสิบหก สัปดาห์เป็นต้นไป เพียงเท่านี้น้องหมาของเราก็จะเติบโตขึ้นมาเป็นหมาที่มีวินัยและไม่ทำให้เจ้าของปวดหัวนะคะ ฝากกดติดตาม PNCHANNEL เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ